หอยสองฝาและหอยฝาเดียวสัตว์กลุ่มนี้มีทั้งพวกที่กรองอาหารจากน้ำทะเลกิน พวกแพลงก์ตอนพืช และแพลงก์ตอนสัตว์ พวกที่กัดแทะสาหร่ายชนิดต่างๆ ที่ขึ้นตามพื้นดิน หรือรากไม้บางชนิด เป็นพวกที่กินอินทรียสาร ซึ่งจะช่วยเร่งอัตราการหมุนเวียนของธาตุอาหารเราพบหอยชนิดต่างๆ กระจายอยู่ตามบริเวณต่างๆ ในป่าชายเลนโดยขึ้นอยู่กับความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมของมัน พบหอยฝาเดียวและหอยสองฝาฝังอยู่ในดินบางชนิดจะเกาะอยู่ตามรากต้นไม้
แมลงมักจะถูกมองว่าเป็นศัตรูที่สำคัญของพันไม้ในป่าชายเลน แต่แท้จริงแล้วแมลงมีบทบาทมากในการผสมเกสรของพันไม้ในป่าชายเลน เช่นพวกผึ้งที่สำคัญคือมีบทบาทในการย่อยสลายของใบไม้กิ่งไม้ต่างๆ ในบริเวณป่าชายเลนแมลงเป็นตัวการสำคัญในการกัดแทะใบอ่อนของพันไม้ป่าชายเลนเมื่อเกิดรอยแผลขึ้นตามใบหรือลำต้นพวกจุลินทรีย์โดยเฉพาะพวกเชื้อราซึ่งจะเจริญได้ดีก็ช่วยเร่งการร่วงหล่นของใบไม้ปูจะกัดกินใบไม้ที่ร่วงหล่นตามพื้นครัสเตเชียนสัตว์ทะเลหน้าดินกลุ่มสำคัญที่พบในป่าชายเลนได้แก่ครัสเตเชียน ซึ่งพบเป็นจำนวนมากและมีความหลากหลายทางชีวภาพสัตว์กลุ่มนี้มีผู้สนใจศึกษามากที่สุดโดยเฉพาะพวกเดคาปอด Decapod Crustaceans โดยเฉพาะพวกกุ้งและปูนอกจากนี้ยังมีพวกเพรียง Barnacles โคพิปอด Copepods ไอโซปอด Isopods และแอมฟิปอด Amphipods ตัวอ่อนของพวกครัสเตเชียนและพวกโคพิปอดเป็นกลุ่มที่พบมากที่สุดในพวกแพลงก์ตอนสัตว์ในป่าชายเลน